เป็นตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์ Finansia ชอบทำอะไรเป็นตัวแรกนะคะ เป็นตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์เลยที่ทำเป็นสมุนไพร เป็นสารสกัดสมุนไพรต้นน้ำเลยจริงๆนะคะ ในบริษัทเนี่ยจะเอาสมุนไพรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นขิงตะไคร้งาดำเห็ดหลินจือต่างๆนานาเนี่ยที่มันเป็นพืชนะคะ แล้วก็ออกมาสกัดออกมาเป็นสารที่ออกฤทธิ์นะคะ ในด้านการรักษาในด้านอะไรต่างๆ แล้วแต่เราต้องการเขาจะไปทำอะไรนะคะ ก็เรียกว่าทำตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะ ตัวตัว SNPS เองเนี่ยค่ะ ก่อตั้งมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ โดยที่ผู้บริหารเจ้าของเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ด้วย เป็นประจาอาจารย์ที่ภาควิชาเภสัชกรรมนะคะของมหิดล แล้วก็ออกมาตั้ง มหาวิทยาลัย แผนกเครื่องสำอาง เป็นเป็นคณะคณะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางแม่ฟ้าหลวงนะคะ อันนี้คือสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็เป็นอาจารย์สอนด้วยนะคะ อาจารย์พันธ์อาจารย์พันวิภารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พันวิภากฤษฎาพงศ์นะคะ แล้วก็มาวันนี้ส่งต่ออีกรุ่นหนึ่งเป็นคุณลูกสาวก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันดอกเตอร์แพนนะคะ ทำทางด้านเภสัชกรรมอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ นะคะมีประสบการณ์ดอกเตอร์แพนที่เป็นลูกสาวเป็น ซี อี โอ ปัจจุบันก็มีประสบการณ์คลุกคลีอยู่ในตัวบริษัทเป็นสิบกว่าปี สิบสี่ สิบห้า สิบหก ปีประมาณนี้ได้นะคะ ก็เป็นคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของสมุนไพรของไทยอย่างลึกซึ้งนะคะ ตัวธุรกิจหลักของบริษัทเนี่ยค่ะผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะเอ่อเรียกว่ารับจ้างผลิตดีกว่า มีลูกค้าที่อยากจะได้โจทย์ว่าต้องการเอ่อต้องการต้องการสินค้าที่มีผลในการรักษาด้านไหนบ้าง ก็จะมาส่งโจทย์ให้ทาง SNPS อันนี้เรียกว่าเป็น เอ่อ โอ ดี เอ็ม คือบริษัทเนี่ยวันนี้รายได้ตกประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการรับจ้างผลิตนะ ก็จะมาปรึกษาทางบริษัทเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ SNPS ก็เริ่มตั้งแต่ให้คำที่ปรึกษานะคะว่าอ่ะถ้าอยากได้ผลต้องการแบบนี้ควรจะใช้สารสกัดตัวไหนร่วมกับตัวไหนอะไรใดๆบ้างผสมเป็นสัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไง คุยกันไปแล้วก็เริ่มจนกระทั่งผลิตให้นะคะไปจนกระทั่งถึงการทำอย.ให้ไม่อย.ขออย.ให้แล้วก็ตามให้ตลอดนะคะ เอ่ออันนี้เป็นรายได้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของบริษัทเป็นการขายที่เป็นตัวสารสกัดที่นิกกำลังเอาให้ดูโชว์ให้ดูนะคะสารสกัดต่างๆขายเป็นสารเลยนะคะเพื่อให้เป็นลักษณะของ บี ทู บี ลูกค้าเนี่ยจะเป็น บี ทู บี ก็จะเป็นองค์กรต่างๆที่เขาต้องการสารเหล่านี้ค่ะไปอยู่ในสินค้าของตัวบริษัทเองจะเอาไปทำอะไรไปต่อยอดอะไรก็ไปนะคะบริษัทก็จะเป็นคนที่ทำสารสกัดให้แล้วก็มาในปีสักหลายปีหลังเนี่ยที่บริษัทเริ่มมีแบรนด์เป็นของตัวเองคือ โอ บี เอ็ม นะทำแบรนด์ของตัวเองมีทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าที่พวกเราจะเริ่มรู้จักกันก็จะชื่อโคโลชัว โคโลชัวเนี่ยเป็นโปรตีนที่เป็นเป็นพืชเป็นสารสกัดจากพืชอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็โคโลชัวเนี่ยเริ่มมีการจัดจำหน่ายมาได้สักประมาณสองปีกว่าละนะคะ ในอนาคตในอนาคตก็คือในปีหน้าน่าจะเริ่มเห็นการกระจายไปต่างๆที่เป็นวงกว้างมากขึ้นสำหรับตัวโคโลชัวนะคะตอนนี้ มีการจัดจำหน่ายอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่กำลังรออยู่น่าจะเป็นแบบเขาเป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นเป็นงานวิจัยทางการแพทย์นะคะเพื่อที่จะบอกว่าตัวโปรตีนคือโปรโปรตีนในตลาดเนี่ยในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์นะคะอันนี้จะเป็นอันที่รับประทานไปแล้วมันสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยปกติเราทาน โปรตีนส่วนโปรตีนนะแต่ว่าอยากได้กล้ามเนื้อต้องไปออกกำลังกายเองอันเนี้ยทานไปมันสามารถเสริมกล้ามเนื้อโดยที่เอาจริงเราไม่ต้องออกกำลังกายแต่ว่าก็ต้องทานประมาณหนึ่งในในโดสประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นระยะเวลายาวนานประมาณหนึ่งเนี่ยนะคะกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไม่สูญสลายไปตามวัยอะไรประมาณอย่างนี้ก็น่าจะได้เห็นบทที่เป็นบทวิจัยทางการแพทย์ study เนี่ยมีการรองรับปีหน้าก็จะได้เห็นแล้วก็คนน่าจะรู้จักมากขึ้นเริ่มขายเป็นวงกว้างมากขึ้นจริงๆรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีการ ไอ พี โอ รอบนี้บริษัทมีทุนจดทะเบียนทั้งหมดสามร้อยล้านหุ้นก่อนจาก ไอ พี โอ นะคะพาบาทหนึ่งแล้วก็ ไอ พี โอ งวดนี้หนึ่งร้อยกับห้าล้านหุ้นในเว็บไซต์ของกลตเนี่ยเขาก็เปิดเป็น Public แล้วว่า ผู้ที่ได้รับการจัดจำหน่ายหุ้นเนี่ยมีใครบ้างในนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าของตัว SNPS เนี่ยเยอะเลยนะคะทั้งที่คือถ้าบอกชื่อมารู้จักจริงๆก็บอกได้แหละบริษัทห้าตะขาบอย่างนี้แล้วก็คนที่ได้ allot เอ่ออันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะคะก็จะเป็นบริษัทลูกของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ บี ซี เอช ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย SNPS เขาก็ขายสินค้าอยู่ในเครือข่ายของเกษมราษฎร์อยู่แล้วนะคะเอ่อแล้วก็หน้าจอนี้ที่นิกขึ้นให้ดูเนี่ยจะบอกว่าโดยปกติเรื่องของจะกำลังจะพูดเรื่อง lock up period silent period อะค่ะโดยปกติและเกณฑ์ตลาดก็คือว่า ในทุนจดทะเบียนทั้งหมดหลังจาก ไอ พี โอ เนี่ยก็คือณวันนี้ก็ต้องเป็นสี่ร้อยกับห้าล้านหุ้นรวม ไอ พี โอ รวมทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะมีอยู่สี่ร้อยกับห้าล้านหุ้นเกณฑ์ของตลาดคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดจะต้องถูก silent หนึ่งปีคำว่าหนึ่งปีในที่นี้ก็คือหลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยเริ่มนำออกมาขายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพออีกอีกหกเดือนที่เหลือก็คือขายได้ร้อยละนะคะอันนี้เป็นเกณฑ์ของตลาดนี้ในส่วนของตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็อยากจะเอ่อยังไงอะแสดงความคือไม่ได้คิดจะเข้ามาเพื่อจะออกจะขายจะ exit จะอะไรใดๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในก้อนของสามร้อยล้านหุ้นแรกซึ่งเป็นของอาจารย์พันธ์เป็นของดอกเตอร์แพนคุณธีรยาแล้วก็อันนี้คือถือในนามบุคคลแล้วก็ที่ถือในนามนิติบุคคลนิติบุคคลก็คือบริษัท Specialty Natural Innovation เนี่ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นทั้งคุณแม่คุณลูกถือคือทั้งหมดที่ถือในนามบุคคลแล้วก็นิติบุคคลทั้งหมดเนี่ยสามร้อยล้านหุ้นจะขอ lock up ไว้กับเนี่ยค่ะขอ lock up ไว้กับเราเนี่ย Finansia เลยหนึ่งปีเพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่า วันนี้วันที่เข้าเทรดเนี่ยจะไม่มีหุ้นของเจ้าของออกมาร่วมขายด้วยไม่มีอะไรใดๆหุ้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดที่ float อยู่ในตลาดก็คือหนึ่งร้อยกับห้าล้านหุ้นที่ออกมา ไอ พี โอ ในราคาเนี่ยค่ะสี่บาทกว่าเนี่ยที่เห็นนะคะมีอยู่เท่านี้ทีนี้กลับมาที่ผลประกอบการนิดนึงในช่วงปีที่เป็นปีโควิดนะคะ หลายๆบริษัทที่ทำสินค้าเกี่ยวกับ ทางการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์ หรือยาหรือสมุนไพรใดๆก็ตามทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อแล้วรวมกระทั่งถึงกลุ่มโรงพยาบาลได้รับอานิสงส์ในเชิงบวก ตอนที่มีโควิดด้วยเหมือนกัน SNPS ก็ได้แบบนั้นเหมือนกันแต่พอโควิดหายไปเนี่ยจะเห็นเนี่ยกราฟที่นิกทำเป็นเป็นสไลด์เป็นเหลืองๆให้ค่ะ เป็นไฮไลท์เหลืองๆให้ก็คือกำลังจะบอกว่าในมุมของยอดขายในมุมของกำไรเนี่ยค่ะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโควิดเนี่ยมันหายไปพอหายไปปุ๊บรายได้ก็ตกกำไรก็ตกแต่ถ้าเราไปดูก้อนที่มันเป็นก้อนที่ไม่เกี่ยวข้องกับกับตัวโควิดเลยเนี่ยมันจะมีอีกชาร์ตหนึ่งอาจจะพี่ไม่ได้เอามาแปะด้วยนะคะ สินค้าเดิมที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวโควิดเลยเนี่ยยังโตไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาส่วนที่หายไปเนี่ยคือคือพวกโควิดต่างๆที่หายไปนะคะอันนี้ถามว่าแล้วจากนี้เป็นยังไงต่อไปปีนี้เราอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสี่ กำไรที่คาดเนี่ยค่ะคาดว่าน่าจะทำได้สัก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อวานเนี่ยก่อนจะเข้าตลาดเขาก็แจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปเรื่องของงบการเงินในไตรมาสสามที่ออกมาปรากฏว่ากำไรในไตรมาสสามออกมาเนี่ยยี่สิบกว่าล้านยี่สิบสามล้านเนี่ยคือสูงที่สุดเท่าที่พี่มีข้อมูลเป็นรายไตรมาสเนี่ยย้อนหลังไปแค่ประมาณปีกว่าตัวเลขยี่สิบสามล้านต่อไตรมาสนี่คือสูงที่สุด ในรอบเจ็ดไตรมาสก่อนหน้านั้นเนี่ยกำไรแบบสิบกว่าล้านต้นๆนะคะแล้วก็ค่อยขยับมายี่สิบล้านไตรมาสสอง quarter นี้ขึ้นมายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านก็คือโตแล้วก็ถ้าเรารวมทั้งงวดเก้าเดือนเนี่ย กำไรทั้งเก้าเดือนเนี่ยก็ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ปาไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีที่คาดแล้วเพราะนั้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทที่คาดในในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะต่ำเกินไปด้วยซ้ำกำไรที่โตมาจากไหนรายได้โตเกือบทุกบรรทัดเกือบทุกสินค้าพวกสารสกัดสมุนไพรอันนี้โต แล้วก็ที่รับจ้างผลิตในแบรนด์ต่างๆของลูกค้าก็โตโตมากด้วยนะคะจะมีส่วนที่หายไปคือในส่วนที่เป็นแบรนด์ของตัวเองคือโคโลชัวนั่นแหละที่หายไปไม่ใช่อะไรเขาถอด ผู้จัดจำหน่ายคือเลิกจ้างผู้จัดจำหน่ายอยู่รายหนึ่งนะคะในที่ที่ขายตาม Modern Trade ตามอะไรขายแล้วก็เอามาให้พนักงานเนี่ยขายกันเองนะคะแล้วก็ไปข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะเพราะนั้นก็คือเกิดการปรับช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวโคโลชัวก็เลยส่งผลให้รายได้เนี่ยมันมันโบไปบางส่วนนะแต่โดยภาพรวมเนี่ย รายได้โต ตัว gross margin ทำได้ดีกว่าในปีที่แล้ว gross margin สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายจ่ายอื่นๆไม่ได้มีอะไรเพิ่มค่าการตลาดค่าอะไรไม่ได้มีอะไรเพิ่มทรงตัวดอกเบี้ยจ่ายลดบริษัทเกือบเป็น debt free เนี่ยนะคะดอกเบี้ยจ่ายเก้าเดือนนี้มีอยู่แค่ล้านบาทเองอะนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีภาระทางการเงินอะไรใดๆสภาพคล่องทางการเงินดีมากมันก็เลยกลายเป็นว่ารายได้เก้าเดือนโตแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรเนี่ยโตไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนปีหน้าเนี่ยที่ทำว่ากำไรโตถึง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับปีหน้านะคะจะมาจากว่า สินค้าเดิมปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามีลูกค้าเนี่ยที่เริ่มมาแบบ เอ่อคือลูกค้าของเขาก็จะโดนกระทบจากโควิดด้วยนะลูกค้าบางส่วนที่โดนกระทบจากโควิดแล้วก็หายไปนะคะแต่ตอนนี้ลูกค้าตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยลูกค้าเริ่มกลับมาว่าจะผลิตสินค้าไอ้โน่นไอ้นี่อะไรต่างๆนานาแล้วก็มาให้บริษัทช่วยคิดสูตรให้หรือลูกค้ามีสูตรสำเร็จมาแล้วแล้วก็มาจ้างให้บริษัทผลิตให้นะคะเป็นตราสินค้าของลูกค้าเองอย่างเงี้ยค่ะเริ่มมีลูกค้าทั้งรายเดิมที่เดินเข้ามาหากลับมาผลิตใหม่หลังจากแบบอ่ะหมดผลกระทบโควิดไปแล้วเรากลับมาเริ่มต้นขายของกันใหม่แล้วก็ทั้งลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลให้กำไรในปีหน้าเนี่ยน่าจะโตได้เป็นหลักแบบ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ gross margin เขาก็จะอยู่ประมาณสักแถว สี่สิบ net margin ก็จะอยู่ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็เป็น net margin ที่สวยนะคะส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยทำไว้หกบาทสามสิบ หกบาทสามสิบ นี่คือเอ่อเป็นเป้าของปีหน้าเพราะวันนี้เราอยู่ที่เดือน สิบเอ็ด แล้วนะคะแล้วก็ใช้ พี อี ประมาณกลุ่มเองยังไม่ได้พรีเมียมกว่ากลุ่มเท่าไหร่เลย พี อี กลุ่มที่ขายอุปกรณ์ขายสินค้าต่างๆเหล่านี้ก็ตกประมาณสัก ยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบสาม เท่านะคะแล้วก็คูณกับ อี พี เอส ปีหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด สตางค์เข้าไปก็เลยได้เป้า หก บาทกว่าบาทสามสิบ อย่างที่โชว์บนหน้าจอให้ดูนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจไม่เหมือนใครในตลาดคนอื่นมีอยู่ในอยู่ใน sector ที่ขายยาขายสมุนไพรขายอะไรใดๆแต่เขาเป็นต้นน้ำเลยที่เป็นสารสกัดมีตั้งแต่ต้นมีจนกระทั่งการปลูกไปร่วมกับเกษตรกร สิบห้า จังหวัดนะคะที่ที่ทำตั้งแต่การปลูกว่าต้องปลูกยังไงมันถึงจะได้ยิวที่ที่ที่จะได้สารสกัดของที่บริษัทต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ซี เอส อาร์ ได้ อี เอส จี ไปด้วยในเรื่องของการปลูกนะคะก็ตั้งแต่ต้นน้ำมาเลยไปจนกระทั่งถึงปลายน้ำก็เรียกว่าครบวงจรค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้นะครับว่าจะร้อนแรงขนาดไหนสำหรับตัว
ครับ
SNPS นะครับ